ยิ้มหวาน ไหนยิ้มหวานหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มหวานนะ หนึ่งสองสามยิ้มหวาน โอ้โหนี่หวานสุดแล้วเหรอ นั่นนั่นนั่น แล้วทำอะไรมันจุ๊บอะไรเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เต้นให้ดูหน่อยอันหนึ่งสองสาม โอ้โหน้ำลายหรืออะไรนั่นน่ะ โอ้โหยืดแล้ว ยิ้มหวานนั่นคือ น่ารักอะทำไงน่ารักอะทำไงน่ารักอะ โอ้โหน่ารักสุดๆเอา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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย
พูดอะไร นี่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 เกี๊ยวอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ย ใส่อะไรใส่อะไร ใส่อะไรนะ หนูใส่อะไรอยู่หนูใส่อะไรอยู่ หนูใส่อะไรอยู่เกี๊ยว ไปไหนนั่นน่ะ